ทำการแท็บเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณ ใบหน้า เวลาเราแท็บ ให้ระวังบริเวณรอบดวงตาด้วยนะคะ และฝ่ามือเพื่อให้เกิดความร้อน หลับตา แล้ววางฝ่ามือบริเวณรอบดวงตา หายใจเข้า หายใจออกปกติ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าทุกส่วน แล้ววางมือลงช้าๆ อย่าลืมนะคะ เราต้องฝึกการ โยคะใบหน้าทุกวัน จะทำให้ใบหน้าของเราแข็งแรง ทำให้ผิวสวยและสุขภาพดี